สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมชาญฤทธิ์ สุขปลั่ง ผู้บริหารสายงานกลยุทธ์ ธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัย บมจ.เงินติดล้อ วันนี้ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์เงินเฟ้อ และก็ สิ่งที่ผู้คนในธุรกิจประกันสามารถปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์เงินเฟ้อในประเทศไทยได้นะครับ ทุกท่านคงรู้เกี่ยวกับ สถานการณ์เงินเฟ้อนะครับที่เกิดขึ้นทั้งในโลกทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเงินเฟ้อมันคืออะไรนะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือเงินเฟ้อก็คือสถานการณ์ที่ ราคาของสินค้าราคาเพิ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือ รายได้ของเราไม่ได้ปรับขึ้นตามสิ่งที่ข้าวของราคาแพงขึ้นนะครับ วันนี้เราอาจจะซื้อข้าวได้หนึ่งกิโล ปีหน้าเราสามารถอาจจะซื้อข้าวได้ไม่ถึงหนึ่งกิโล นั่นคือการที่เรามีรายได้เท่าเดิม แต่ว่าราคาของแพงขึ้นนะครับ นี่คือ เงินเฟ้อใน definition ง่าย ๆ นะครับ ทีนี้สถานการณ์เงินเฟ้อในประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ ปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยอยู่ที่ระดับ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี หลักๆ แล้วเนี่ยมาจากราคาอาหารที่สูงขึ้นนะครับ ราคาน้ำมันนะครับ ทุกท่านคงรู้ข่าวเรื่องของการรบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ หรือว่าแม้กระทั่ง demand การใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่โควิดหมดไปทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นส่งผลต่อไปที่ราคาอาหาร แล้วก็ราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างท้าทายกับคนในยุคนี้นะครับ ว่าข้าวของราคาแพงขึ้น ยกตัวอย่างให้ใกล้เคียงกับประกันมากขึ้นนะครับ ถ้าทุกท่านเคยนำรถเข้าไปซ่อมนะครับ วันนี้ต้นทุนในการซ่อมรถแต่ละคันเนี่ยอาจจะไม่เท่าเดิมแล้ว เพราะว่า ต้นทุนของ spare part หรือว่าอะไหล่เนี่ยราคาสูงขึ้นที่เราต้องนำเข้าหรือว่าผลิตเองด้วยวัตถุดิบที่แพงขึ้น ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งจาก ปัจจัยเรื่องการแรงงานขาดแคลนนะครับ หรือว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้น นั่นทำให้ผู้ประกอบการหรือว่าอู่ต่างๆ ก็ต้องจ้างงานด้วยค่าแรงที่แพงขึ้น เหล่านี้ต้นทุนเหล่านี้จะส่งผ่านไปที่เบี้ยประกันที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งบริษัทประกันก็จะพิจารณาเรื่องต้นทุน แล้วก็ปรับเบี้ยราคาเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่า เงินเฟ้ออาจจะไม่ได้กระทบเราโดยตรง แต่ว่าโดยทางอ้อม เช่น ประกันรถยนต์ที่เราต้องซื้อในแต่ละปี ก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับ ปัญหานอกจากเงินเฟ้อแล้ว เมืองไทยยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ค่อนข้างสูง เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม คือปีนี้นะครับ อัตราเบี้ยครัวเรือนต่อ จี ดี พี สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในระดับสูงที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ หลาย ๆ อย่าง มีปัจจัยมาจาก การ ผลกระทบจากโควิดนะครับที่เราไม่สามารถที่หลายๆครอบครัวไม่สามารถหารายได้ได้นะครับประกอบกับค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นจากเงินเฟ้อ เป็นสองปัญหาที่เข้ามารุมเร้าในช่วงเวลาเดียวกันนะครับที่คนไทยจะต้องประสบในช่วงเวลานี้ และกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับก็เป็นกลุ่มของลูกค้าที่เป็นกลุ่มรากหญ้านะครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่มี financial vulnerability หรือว่าความเปราะบางทางด้านการเงินนะครับกลุ่มเหล่านี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับเป็นกลุ่มที่มีรายได้ ไม่สม่ำเสมอนะครับหรือว่าไม่เพียงพอที่จะ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ในเดือนนะครับแล้วก็มี มีโอกาสสูงที่ได้รับผลกระทบจากช่วงช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีอย่างเช่นช่วงเวลานี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่มีเงิน save เพียงพอนะครับไม่มีเงินฝากหรือว่า saving เพียงพอที่จะนำไปใช้ในอนาคตนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินหรือผลิตภัณฑ์ทางประกันมากเพียงพอที่จะสามารถหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมหรือว่าเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมได้นะครับนั่นทำให้กลุ่มคนรากหญ้าเหล่านี้หรือว่ากลุ่มคนที่ผู้ประกอบการนะครับโดยธรรมชาติเลยเขาเลยกลายเป็นนักวางแผนทางการเงินชั้นเยี่ยมนะครับเพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยเขาจะต้องคอยบริหารเงินว่าเอ๊ะวันนี้เราจะจ่ายเงินไปกับค่าอะไรดีนะครับวันพรุ่งนี้หรือว่าสัปดาห์หน้ามีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องเข้ามาหรือว่ารายได้จะมาจากทางไหนนะครับโดยธรรมชาติเลยเขาเลยเป็นนักวางแผนทางการเงินนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขค่าใช้จ่ายต่อรายได้ต่อครัวเรือนที่เราในประเทศไทยปัจจุบันอยู่ที่ระดับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับในขณะที่ค่าใช้จ่ายครัวเรือนต่อเดือนต่อครัวเรือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ระดับหนี้ครัวเรือนก็คือหนี้เฉลี่ยต่อครัวเรือนอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับก็เป็นระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็จะเป็นภาระของทุกๆครอบครัวที่จะต้อง คอยจัดการทางเรื่องของการเงินนะครับ เขาจะต้องจัดการยังไงนะครับในทุกๆเดือนเขาก็จะมี บิลมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนะครับเอ๊ะหรือว่าเขาจะต้องถึงเบี้ยถึงรอบที่จะต่อประกันรถยนต์และหรือว่าเราต้องซื้อของเข้าบ้านนะครับจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าเทอมลูกสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ คนไทยหรือว่า คนไทยทุกคนหรือว่าผู้ผู้ที่ซื้อประกันนะครับค่อนข้างมีความท้าทายในการตัดสินใจว่าเขาจะจ่ายเงินก้อนนี้ไปกับอะไรดีนะครับ หรือบางทีประกันอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจะนึกถึงแล้วก็อาจจะทำให้เขาไม่ต่อประกันหรือว่าปล่อยให้รถเขาไม่มีประกันเลยก็ได้นะครับก็เป็น ผลกระทบที่เกิดจากหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นแล้วก็เงินเฟ้อที่สูงขึ้นในปัจจุบัน เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันกระทบต่อ Insurance Value Chain ยังไงนะครับใน Value Chain ของประกันเนี่ยจะมีสามปาร์ตี้หลักๆนะครับก็คือกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ซื้อประกันนะครับกลุ่มนายหน้าหรือว่าตัวแทนนะครับแล้วก็กลุ่มบริษัทประกัน เริ่มที่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มลูกค้านะครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยสิ่งที่กระทบกับเขาเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนที่เป็น เบี้ยประกันที่สูงขึ้นจากตัวอย่างที่ผมเล่าไปก็คือต้นทุนในการ ซ่อมรถสูงขึ้นหรือต้นทุนในการเข้าถึงโรงพยาบาลหรือว่าค่ารักษาพยาบาลแพงขึ้นนั่นทำให้บริษัทประกัน มีโอกาสที่จะปรับเบี้ยเพิ่มขึ้นเพื่อ เพื่อ เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ หรือลูกค้าอาจจะต้องเลือกในการที่จะลด ความคุ้มครองลงนะครับเนื่องจากว่างบประมาณที่จำกัด จากการที่ซื้อประกันชั้นหนึ่งก็อาจจะลดลงมาเหลือประกันชั้นสองหรือสองบวกนะครับเพื่อให้รถยังมีความคุ้มครองอยู่แต่ว่าความคุ้มครองหลายๆอย่างก็จะถูกลดลงเพื่อที่ ให้สอดคล้องกับเงินที่มีนะครับ และแน่นอนกับลูกค้าที่ไม่มีประกันก็จะมีความเสี่ยงที่จะมีต้นทุนในการซ่อมรถในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุสูงนะครับเขาเหล่านั้นก็อาจจะทำให้ไม่มีเงินที่จะไปซ่อมหรืออาจต้องไปหยิบยืมทำให้เกิดปัญหา หนี้นอกระบบหรือว่าหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นอีกนะครับผู้ขายประกัน ก็อาจจะทำโปรโมชั่นน้อยลงนั่นทำให้อาจจะไม่มี benefit ในเรื่องของส่วนลดต่างๆนะครับแล้วก็ที่แย่ที่สุดก็คือผู้เอาประกันก็อาจจะไม่ทำประกันต่อเลยก็ได้เนื่องจากว่าไม่ไม่มีเงินเพียงพอที่ทำประกันนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มนายหน้าหรือว่ากลุ่มผู้ขายประกันนะครับก็คือกลุ่มโบรกเกอร์นะครับ ผลกระทบที่อาจจะเกิดกับกลุ่มโบรกเกอร์ได้ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของรายได้ที่ลดลงนะครับ อาจจะเกิดจากกลุ่มลูกค้าที่เปลี่ยนไปซื้อประกันชั้นที่ ถูกลงนะครับก็ทำให้เขาได้รับรายได้ค่าคอมมิชชั่นที่น้อยลงนะครับ หาลูกค้าใหม่ได้ยากขึ้นเพราะว่าลูกค้าบางคนเลือกที่จะไม่ซื้อประกันหรือว่าลูกค้าบางคนชะลอในการซื้อประกันไปเพื่อ manage เงินในกระเป๋าของเขานะครับก็ค่อนข้างท้าทายในการที่จะหาลูกค้านะครับ การปิดลูกค้าก็จะยากขึ้นเพราะว่าลูกค้าเริ่มตัดสินใจยากแล้วก็เริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเปรียบเทียบกับราย โบรกเกอร์รายอื่นนะครับว่าเอ๊ะ ของใครให้ข้อเสนอดีหรือว่าใครมีโปรโมชั่นใครมี ความ ยืดหยุ่นในการชำระค่าเบี้ยได้ดีนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ลูกค้าพิจารณาในช่วงที่ของแพงช่วงนี้นะครับ และแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารธุรกิจก็จะแพงขึ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าพนักงานก็อาจจะต้องการค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงค่าบริหาร เช่นค่าเช่าออฟฟิศหรือว่าค่าน้ำค่าไฟจะแพงขึ้นก็ผลเหล่านี้ก็เป็นผลกระทบต่อนายหน้าหรือว่าผู้ คนกลางในการคนกลางประกันภัยนะครับและกลุ่มสุดท้ายที่รับผลกระทบก็คือกลุ่มบริษัทประกันเองนะครับ จากตัวอย่างเดียวกันก็คือต้นทุนในการซ่อมรถมันแพงขึ้นนะครับนั่นทำให้ บริษัทประกันต้องค่อนข้างต้องมีการจัดการที่ดีขึ้นในการบริหารเรื่องของราคาพรีเมียมหรือว่าราคาประกันที่เสนอนำเสนอขายว่าสอดคล้องกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือบางทีก็อาจจะต้องลดกำไรลงนะครับเพื่อรักษาฐานลูกค้าส่วนหนึ่งที่อาจจะทำที่กระทบก็คือเรื่องของการ underwrite หรือว่าการรับประกันที่อาจจะต้องซับซ้อนขึ้นนะครับอาจจะต้องกรองเคสที่มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยง มากขึ้นนะครับหรือว่ายกระดับความเข้มในการ อนุมัติประกัน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยอาจทำให้ลูกค้าบางคนที่อยากเข้าถึงประกันไม่สามารถเข้าถึงประกันได้นะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็ผลตอบแทนการลงทุนที่อาจจะลดลงนะครับ ทุกๆคนในในใน value chain เนี้ยเราจะ โต้คลื่นไปกับคลื่น เงินเฟ้อนี้ยังไงนะครับ เรามีวิธีที่จะมาคุยกันนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม ลูกค้านะครับ ก็คือเราอยากจะ empower ให้เขาสามารถเข้าถึงประกัน ที่เหมาะสม ผ่านช่องทางที่ ง่ายนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับ รวมถึงได้รับบริการที่ดีนะครับอันดับแรกก็คือ จริงๆ ช่วงปัจจุบันเนี่ยมีแพลตฟอร์มหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่ ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึง ผลิตภัณฑ์ข้อมูลผลิตภัณฑ์ทางเกี่ยวกับประกันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หลาย ๆ เว็บไซต์มีการ compare เบี้ยนะครับ มีเบี้ยเปรียบเทียบหลาย ๆ บริษัทประกันนะครับ บางบริษัทมีแพ็กเกจมากมายนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเป็นข้อได้เปรียบของผู้บริโภค หรือว่าผู้ที่จะซื้อประกันนะครับ ว่าสามารถหาข้อมูลโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนนะครับ สามารถหาข้อมูลได้เลยจากออนไลน์จากมือถือของเรานี่แหละนะครับ มีเว็บไซต์หลาย ๆ เว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเรื่อง แพ็กเกจหรือว่าค่าเบี้ยประกันที่เหมาะสมนะครับ สิ่งที่ สอง ก็คือเรื่องของ product fit นะครับ เราอาจจะต้องกลับมาดู behavior หรือว่าลักษณะการใช้ การใช้ชีวิตของเรา เช่น ถ้าเกิดเกี่ยวกับประกันรถยนต์ ทุกวันนี้เรายังเดินทางบ่อยอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าเราเป็นคนที่ขับรถระมัดระวังอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ เราก็อาจจะสามารถปรับเปลี่ยนความคุ้มครอง หรือเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์หรือว่าพฤติกรรมของเราก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็อาจจะทำให้เราสามารถจ่ายเบี้ยในราคาที่ประหยัดลงนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือ หลายๆผู้ขายประกันหลาย ๆ เจ้า หรือว่าโบรกเกอร์เนี่ยเริ่มมี การนำเสนอในเรื่องของการแบ่งจ่ายเบี้ยประกันภัยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถ บริหารเงินที่เรามีอยู่ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ลดความ กดดันในการที่เราต้องเตรียมเงินเพื่อจ่าย ทั้ง ค่าใช้จ่ายในครอบครัว แล้วยังต้องมาซื้อประกันอีก หรือค่าเทอมลูกอีกเงี้ยจะทำให้เราสามารถบริหารเงินได้ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มหา financial option หรือว่า ทางเลือกในการชำระค่าเบี้ยนะครับ และส่วนที่ สี่ ก็คือ การที่เรา อาจจะต้องนอกจากศึกษาข้อมูลประกันบนเว็บไซต์แล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ เราอาจจะไปหา นายหน้าหรือว่าตัวแทนที่เชื่อถือได้หรือว่ามีความเป็นมืออาชีพนะครับในการเข้าไปปรึกษาให้เขาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม หรือว่าบริษัทที่ เราเข้าไปหาในหน้าที่มีอาชีพนะครับ แล้วก็ ให้เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ทำให้ให้เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ ก็จะทำให้เราสามารถได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงใจแล้วก็ด้วย ราคาที่เรา จ่ายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนแรกครับในส่วนของผู้บริโภคหรือว่าลูกค้านะครับ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในช่วงเงินเฟ้อหรือว่าช่วงข้าวของแพงนะครับ สำหรับนายหน้านะครับ เรามีกลยุทธ์หลายอย่างนะครับ ที่เงินติดล้อเองก็เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในงานว่าเอ๊ะเราทำมีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะ ทำเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการประกอบธุรกิจได้นะครับ อย่างแรกคือ product choice เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ การที่เรามีตัวเลือกเยอะๆให้กับลูกค้านะครับ ทำให้เราสามารถ นำเสนอลูกค้านำเสนอผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เหมาะสมกับลูกค้าที่เดินเข้ามาหาเราได้ บางลูกค้าต้องการบริษัทความคุ้มครองที่หลากหลายนะครับ บางลูกค้าต้องการลูกผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงง่ายราคาไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเรามี product choice หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย จะทำให้เราสามารถปิดการขายลูกค้าได้ง่ายนะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่อง product customization เพราะว่าไม่ใช่ลูกค้าทุกคนต้องการผลิตภัณฑ์เดียวกันหมดนะครับ ลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีความสามารถในการ ไปพัฒนา product ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของเรานะครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ ทำให้ก็จะทำให้ลูกค้า ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ที่พึงพอใจแล้วก็มาเป็นลูกค้าประจำกับเรานะครับ เราอาจจะร่วมกับบริษัทประกันภัยครับนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ มี ความคุ้มครองที่หลากหลายเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือว่าความคุ้มครองเฉพาะกลุ่มเพื่อทำให้ราคาเบี้ยประกันถูกลงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะสามารถ เพิ่มผลิตภัณฑ์ที่ดีให้ที่เหมาะสมให้กับลูกค้าได้นะครับ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของ ความยืดหยุ่นในการชำระค่าเบี้ยหรือว่า payment option นะครับ ผมคิดว่า ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญในยุคนี้ด้วยที่หนี้ครัวเรือนสูง แล้วก็เงินเฟ้อสูงนะครับ แปลว่าทุกคนเริ่มจะคิดว่าเงินในกระเป๋าจะใช้กับมันไปยังไงนะครับ ถ้า โบรกเกอร์หรือเอเจนต์เนี่ยสามารถหา มีความยืดหยุ่นในการรับชำระค่าเบี้ย หรือว่าให้ผ่อนได้หรือว่าแบ่งชำระได้ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างความได้เปรียบนะครับ แล้วก็ เป็นการนำเสนอบริการในเรื่องของการชำระให้กับลูกค้าของเรา ก็จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยอยู่กับเรานานขึ้นนะครับ สิ่งถัดไปก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการในการดำเนินธุรกิจนะครับ วันนี้ผมขอยกตัวอย่าง สาม เทคโนโลยีที่ปัจจุบันเงินติดล้อก็ใช้อยู่ และผมคิดว่าทุกๆโบรกเกอร์ทุกๆนายหน้าประกันวินาศภัยเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ส่วนเทคโนโลยีแรกที่เราใช้ก็คือตัวแชทบอทนะครับ สิ่งที่เงินติดล้อเอาแชทบอทมาใช้เนี่ยก็คือใช้ในการ บริการลูกค้านะครับ รวมถึงการ เก็บ ในการแชทกับลูกค้าเพื่อสอบถาม Product ที่ลูกค้าสนใจนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าถามมา ตั้งแต่เราใช้แชทบอทมาก็หลายปีแล้ว แล้วก็เราสามารถจำลดจำนวน call center call center ได้ได้ได้หลายตำแหน่ง เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าตัวแชทบอทเนี่ยทุกวันนี้มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราอยู่ในยุคที่ เริ่มเปลี่ยนถ่ายเข้าเป็น เอ ไอ นะครับ การตอบสนองของแชทบอทเนี่ยเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้น เริ่มรู้ความต้องการของคนที่คุยกับเขามากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นทุนในการเข้าถึงเทคโนโลยีแชทบอทก็ ถูกลงกว่าแต่ก่อนมากนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ที่ที่ผมคิดว่าจะช่วยทำให้ลดต้นทุนของนายหน้าได้นะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือตัว straight through processing นะครับ straight through processing ก็คือเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ หรือว่าการการทำ process ที่ไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ แน่นอนพอมนุษย์ไม่ไปเกี่ยวข้องก็แปลว่าเราไม่ต้องจ้างคนที่เยอะๆเพื่อมาทำธุรกิจ หรือว่ามาทำกระบวนการนี้นะครับ เป็นการเราเป็นการลงทุนในระบบ แล้วก็สามารถให้ระบบเนี่ยสามารถ generate รายได้ หรือว่ากระบวนการนั้นๆ ต่อเนื่องได้นะครับ เราก็มีการนำระบบ straight through processing มาขาย เช่น ทุกคนอาจจะ ขายประกันออนไลน์ หรือว่ามีเว็บไซต์ขายประกันออนไลน์อยู่แล้ว ตัวนั้นก็ถือว่าเป็น straight through processing นะครับ ก็ เรา set up ครั้งเดียว แล้วก็สามารถให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมาซื้อประกันได้ต่อเนื่องนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือส่วนที่เป็น data analytics นะครับ เทคโนโลยีนี้จะทำให้นายหน้าได้ทำทำให้นายหน้าได้เปรียบได้ยังไงนะครับ ก็คือการนำ Data หรือว่าฐานลูกค้าของเรานี่แหละมาวิเคราะห์นะครับ ผ่าน ตัวเครื่องมือต่างๆนะครับทำให้เรารู้จักลูกค้าเรามากขึ้นนะครับ ให้เราทำให้เรารู้ว่าลูกค้าในช่วงอายุนี้เพศนี้ต้องการผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไหนบ้างที่ขายดี ผลิตภัณฑ์ไหนบ้างที่ลูกค้ายังไม่มี หรือว่ามีโอกาสที่จะซื้อต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เอา Data Analytics มาใช้เนี่ยทำให้เรารักษาฐานลูกค้าของเราให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เราไม่ต้องเสียเงินไปทำโฆษณามากมายในการที่จะไปหาลูกค้าใหม่ ครับ และในส่วนสุดท้ายก็คือ สำหรับผู้ประกอบการนายหน้านะครับ ทั้งในส่วนที่เป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ อาจจะไม่มีเงินทุนที่จะไปสร้างผลิตภัณฑ์ ที่ค่อนข้างซับซ้อน หรือว่า ระบบที่ ไอ ที ที่ ยิ่งใหญ่นะครับ หรือว่าไม่มีเงินจะไปซื้อแพลตซอฟต์แวร์นะครับ ทุกวันนี้เรามีแพลตฟอร์มของ InsurTech หลาย ๆ เจ้านะครับ ที่ให้บริการเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการให้บริการประกันนะครับ เช่นประกันรถยนต์ ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเราอาจจะพิจารณา ใช้แพลตฟอร์มเหล่านั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้านะครับ แล้วก็ลดต้นทุนในการบริการลูกค้านะครับ เงินติดล้อเองก็มีก็มีแพลตฟอร์มที่ให้บริการ InsurTech กับนายหน้า ประกันวินาศภัยรายย่อยนะครับ หรือว่ากลุ่มนายหน้าบุคคลธรรมดานี่แหละครับ ก็คือ แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Alligator นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างมาเมื่อสามตั้งแต่ สาม ปีที่ผ่านมานะครับ เราเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการ online insurance selling นะครับ ก็คือให้นายหน้าเนี่ยสามารถสมัครเป็นสมาชิก เพื่อที่จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางผลิตภัณฑ์ประกันหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างบนบนบนแพลตฟอร์มได้นะครับ จากข้อมูลนะครับก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ ของเบี้ยประกันภัยเนี่ยเราขายผ่าน ช่องทางนายหน้านะครับ แล้วก็ นายหน้าอิสระ หรือว่านายหน้าบุคคลอิสระเนี่ยในประเทศไทยมีประมาณ หกหมื่น คนนะครับ ซึ่งนายหน้าเหล่านี้มีมี pain point หรือว่ามีปัญหาในการในการดำเนินธุรกิจนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ นายหน้าหลาย ๆ คนเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนมากที่จะไปเปิดบัญชี หรือว่าหาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมานำเสนอให้กับลูกค้าได้นะครับ อาจจะเนื่องกับ ว่าเขาไม่ได้มีเงินทุนเยอะนะครับ ทำให้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ได้มี option ให้ลูกค้าได้เลือกเยอะ ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะมองหา นายหน้าคนอื่น หรือว่าไปซื้อที่อื่นที่มี option ให้เลือกเยอะกว่านะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือการทำงานหรือการประกอบธุรกิจนายหน้าของเขาเนี่ยยังใช้ลักษณะการทำงาน งาน manual หรือว่าทำงานบนกระดาษนะครับ ยังไม่มีระบบคอยจัดการฐานข้อมูล หรือว่า ระบบในการ บริหารงานขายประกันนะครับ ซึ่งก็ทำให้เขาเสียเวลาในการให้บริการลูกค้า หรือแม้กระทั่งทำให้เขาไม่สามารถที่จะ ให้บริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเคยมีเคสที่ไปคุยกับนายหน้าบางท่านนะครับ ก็มีฐานข้อมูลอยู่เก็บอยู่ในแฟ้มค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตอนน้ำท่วมก็ทำให้แฟ้มเหล่านั้นหายไปนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาต้องเริ่มสร้างฐานลูกค้าใหม่นะครับ ส่วนที่ สาม ที่เป็น pain point หรือว่าเป็นเป็นปัญหาของตัวแทนเหล่านี้ก็คือเรื่องของ funding นะครับ ก็คือไม่มีเงินทุนนั่นแหละนะครับ ที่หนึ่งที่จะไปซื้อระบบที่ดีๆมาใช้นะครับสองก็คือไม่มีเงินทุนที่จะ ให้ลูกค้าในการแบ่งจ่ายปักเบี้ยประกันนะครับ หรือว่าผ่อนประกันนั่นเองนะครับทำให้บางทีเนี่ยลูกค้าในช่วงนี้จะถามหาประกันผ่อนเยอะหรือว่าประกันแบ่งจ่ายได้ไหมนะครับ กลายเป็นว่า ลูกค้าก็จะไปหาโบรกเกอร์ที่ใหญ่กว่า หรือว่าไปหาธนาคารที่สามารถให้โปรโมชั่นผ่อนบัตรประกันผ่อนประกันได้นะครับ ก็ทำให้เขาเสียสูญเสียลูกค้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น Alligator เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาด้วยฟีเจอร์หลักก็คือ หนึ่ง นายหน้าที่เข้ามาเป็นสมาชิกของ Alligator หรือแพลตฟอร์ม InsurTech ของเงินติดล้อตัวนี้นะครับ สามารถเข้าถึง ผลิตภัณฑ์ของบริษัทประกันกว่า สิบหก บริษัทนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินลงทุนเลยสักบาทนะครับ ทำให้เขาสามารถที่จะ นำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันที่หลากหลายให้กับลูกค้าเขาได้นะครับผ่านระบบนะครับด้วยการหาเบี้ยไม่เกิน ห้า นาทีนะครับก็จะทำให้สามารถออกไปเสนอราคาแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าได้ ถ้าเกิดเทียบกับปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับในการที่จะหาเบี้ยประกันจากหลายๆเจ้า นะครับมานำเสนอให้กับลูกค้า ก็ทำให้ตัวแทนนะประหยัดเวลาในการที่จะ นำเสนอเบี้ยให้กับลูกค้านะครับ ข้อที่ สอง ก็คือ ระบบต่างๆเนี่ยสามารถออกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขายประกัน เช่นใบยืนยันความคุ้มครองนะครับใบเสร็จ หนังสือ เอกสารเตือนต่ออายุนะครับ ซึ่งทำให้การ รักษาฐานลูกค้าหรือว่าการดำเนินธุรกิจของเขาทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือเรื่องของ Alligator เนี่ยเรามี partner กับสถาบันทางการเงินก็คือเงินติดล้อเองนะครับ ที่เราสามารถเข้าให้สามารถที่เราสามารถให้ลูกค้าผ่อนประกัน กับเงินติดล้อได้นะครับ สูงสุด สิบ งวดนะครับสำหรับประกันเบี้ยประกันชั้นหนึ่งก็ทำให้ นายหน้าเนี่ยสามารถ ปิดการขายลูกค้าได้ เพราะว่ามี ประกันประกันที่เขาขายเนี่ยสามารถผ่อนผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้หรือว่าแบ่งจ่ายได้นะครับ ก็จะเป็น ส่วนที่สร้างความแตกต่างให้กับ นายหน้าเองนะครับ นอกเหนือจากระบบที่เราให้กับ สมาชิก Alligator ใช้แล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็นตัว training นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องขายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะในการทำในการบริหารลูกค้า การพูดคุยกับลูกค้า การทำ digital marketing นะครับ ซึ่งในยุคนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ลูกค้าให้ตัวในที่ทำให้นายหน้าเนี่ยหาลูกค้าใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่ผ่านมา Alligator มีสมาชิกอยู่บนแพลตฟอร์มแล้ว หกพันห้าร้อย คนนะครับ ที่ให้ความมั่นใจกับ Alligator แล้วก็นำเสนอประกัน ให้ลูกค้าแล้วกว่าแสนกรมธรรม์นะครับ แล้วก็ เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าเกิดสำหรับนายหน้ารายย่อยนะครับ หรือว่านายหน้าบุคคล ถ้าเกิดว่าต้องการแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยทำให้ ธุรกิจของท่านเติบโตได้มากขึ้น ก็ลองเข้าไปศึกษารายละเอียดของ Alligator หรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะครับที่อยู่ในงานนะครับ ผมคิดว่ามีหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่ทำให้การดำเนินธุรกิจของ ของของนายหน้ารายย่อยเนี่ยสามารถผ่านพ้นไปได้ในช่วง เงินเฟ้อที่สูงขึ้นในระดับนี้นะครับ ถ้าถามถึงแนวคิดว่า Alligator เกิดมาได้ยังไงนะครับ ผมคงต้องขอย้อน ไปถึง mission หรือว่า why ของบริษัทเงินติดล้อนะครับ ว่าที่เงินติดล้อเนี่ยเราทำทุกอย่างเพื่อจะส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ด้วยความเชื่อมั่นว่าการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่โปร่งใสและเป็นธรรม คือสิทธิที่ทุกคนควรได้รับนะครับ เราจึงส่งมอบผลิตภัณฑ์ทางการเงินและบริการให้กับลูกค้าด้วยความ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เรียบง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับด้วยด้วยและความจริงใจของพนักงาน และสุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะผ่านวิกฤตเงินเฟ้อและหนี้ครัวเรือนไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ